โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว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  ทะลุ ทะลุ
โอ้โหหมดแล้วหมดหลอดเลย
ทะลุ ดี ดีนะ
หมดหลอดแล้ว
ดีนะเมื่อกี้ปล่อยทัน เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดี เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อน เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรของกูวะเนี่ย กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเกมท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง defornqgamer ก็อยู่กับผมดักนั่นเอง
ฮะ
ก็ในวันนี้ครับเราก็จะมา ฝึกนะครับ ฟังเสียงนะครับ แบบต่างๆนะ ซึ่งจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็เราไปรับชมในคลิปกันได้เลยครับ ก็ก่อนรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการบ่นของผมนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ เกาะที่ดีคือกระทะนะครับผม กระทะร้อยนั่นเอง โอ้โห สุดจัดไม่ทะลุเลย
เออ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
มาเสียงวิ่งด้านหน้า โอเค ต่อไปวิ่งด้านหลัง ไปด้านหลัง ไปข้างหลัง ไปข้างหลัง โอเค ต่อไปวิ่งข้างๆ ข้างๆ ข้างๆ ไปวิ่งข้างๆ ต่อไปข้างนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ ต่อไปฝั่งนี้
Enemies ahead!
โอเค ต่อไปเป็น
เลย
ขึ้นอาคาร เนี่ย วิ่งอยู่ชั้นแรกตรงเนี้ย เออ วิ่งเข้าไปเลย อยู่ชั้นแรก โอเค ต่อไปขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสองแล้วขึ้นด่านฟ้าเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่จะยืนฟัง โอเค คราวนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปอยู่ในอาคารใช่ป่ะ แล้วเต้ก็วิ่งในชั้นเดียวกับพี่ พอเสร็จเต้ก็วิ่งขึ้นชั้นสอง แล้วเต้ก็ขึ้นวิ่งขึ้นไปชั้นสามไป
อืม เออ
โอเค ต่อไป เต้วิ่งอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบน โอเค ต่อไปเป็นเสียงกระโดด ไปเต้กระโดด
กระโดด
เอ่อ กระโดดอยู่ อยู่ชั้นเนี้ย กระโดดเลย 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 เออ เออ กระโดด เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนกระโดดไป
เออ
อ่า คราวนี้ขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมานะ เดี๋ยวพี่รอตรงนี้
ได้
โอเค ประมาณนี้ ไปต่อไปเสียงคาน ไป คานตรงนี้ก็ได้นะ เอ้ย มันต้องคานตรงหญ้าวะ ไปเถอะ เนี่ย เนี่ย ตรงหญ้าตรงเนี้ย วงแม่งมาแล้ว อ่า อ่า นอน นอนเราอะ นอน <laughs> เหี้ยแม่งงู โอเคไป ต่อไปเป็น
<laughs>
อ่า ต่อไปเป็นเดี๋ยวพี่จะยิงแล้วเราก็ปั๊มยานะ แต่ว่าเป็นระยะประชิด เดี๋ยวตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงโกดังนี้ มาตรงโกดัง
อีก พอจะตายแล้ว
<laughs> เอาเอาอยู่อยู่เอออยู่นี้ ต่อไปเป็นเสียงปั๊มยาเนาะระยะประชิด เสียงระยะประชิดนะครับ
ปั๊มยาเล็กเหรอ
เอ่อยามี first เออมี first aid ยาเล็กแล้วก็ยาน้ำยาเม็ด
ปั๊ม
เต้ยิงดิยิงดิยิงดิยิงยิงปืนกลอะทางไปทางไหนก็ได้
มันไม่ยอมตีด้วยนะ
เออแล้วก็ ก็กด reload เอออยู่อยู่เอาใหม่เอานิ่ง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 ยิงแล้วก็อยู่นิ่งๆแล้วกด reload โอเค ก็นี่เป็นเสียงระยะประชิดนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าคนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยเขาทำอะไรนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าชาร์จได้นั่นเองก็คือ มันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการฝึกฟังเสียงระยะประชิดนะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับ โอเค เหลือเสียงอะไรวะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.